ฟังเสียงเดือดกันเลยค่ะ ปุ๊ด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  เป็นแม่ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ เมื่อกี้เสิร์ฟลูกสาวนะคะ นี่ถือมานะคะ เสิร์ฟลูกชายนะคะหยิบข้างบนก่อนเลยครับ ครับผม อ่ะ น่ากินให้อร่อยนะคะ เปิดบ้านรับข้าวต้มหน่อยจ้า ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะ สอดไปได้ค่ะ
วันนี้จะมาต้มข้าวกันนะคะ พอดีข้าวเหลือเยอะมากเลยค่ะ เป็นข้าวหอมมะลินะคะ เดี๋ยวเราจะต้มเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่หมูสับนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ หมูสับ เทน้ำใส่นะคะ ใส่ก้อนซุปคนอค่ะ คนอหมูนะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ รสหมูนะคะ ใส่เกลือ อันนี้จะใส่ต้นหอมผักชีนะคะ หมดเลย เดี๋ยวเราจะเอารากนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็ทุบลงไปต้มกับน้ำซุปด้วยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ เทไปทั้งหม้อเลยค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเราค่อยใส่หมู ลงไปนะคะ เรารอให้เดือดแล้วก็ข้าวฟูขึ้นมาก่อนนะคะ หั่นผักชีนะคะ เราใส่หมูสับลงไปนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ แล้วไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวจะคาวค่ะ รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้เดือดก่อน ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ1 ทัพพีนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมผักชีที่เราหั่นเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ขออนุญาตใช้มือจ้า คนลงไปได้เลยนะคะ จะได้หอมๆยั่วๆกันไปเลยค่ะ หม้อใหญ่ค่ะ หม้อเบอร์30นะคะ ฟังเสียงเดือดกันเลยค่ะ ปุ๊ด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  ความอร่อยมาแล้วค่ะ ข้าวต้มหม้อนี้นะคะ เราแยกไว้นะคะ รอใส่บาตรนะคะ ถ้วยนี้นะคะ ตักให้ลูกสาวค่ะ อ้าวมารับได้แล้วจ้า คนสวย คนสวยรับเลยค่ะ โอเค สองถ้วยนี้เสิร์ฟลูกชายนะคะ นี่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เป็นแม่ต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ เมื่อกี้เสิร์ฟลูกสาวนะคะ นี่ถือมานะคะ เสิร์ฟลูกชายนะคะ แต่ไม่ถ่ายเห็นหน้านะคะ อ้าว มารับข้าวต้มด่วน หยิบข้างบนก่อนเลยครับ ครับผม อ่ะ โอ้โห อันนี้ลูกสาวกินก่อนคนแรกเลยค่ะ นี่นะคะ เน้นหมู อร่อยน่าดูเลย อู้ เป่า เป่า วันนี้มาหน้าสดนะคะ แววได้ต้มข้าวต้มนะคะ ให้ลูกทานแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวหม้อมันใหญ่มากนะคะ เราต้มหม้อใหญ่มากนะคะ เป็นเบอร์หม้อเบอร์30นะคะ เป็นข้าวต้มทรงเครื่องหมูค่ะ เดี๋ยวเราตักไปให้เพื่อนบ้านด้วยนะคะ
หนูต้มเมื่อวานก่อนนี่ยังอืดจริงๆแหละ
อ่ะ แมนบอเนี่ย เอา
เออ
กินให้อร่อยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ดึกแล้วดึกแล้ว
มักทายนะ
ฮะ
คนมักทายกับทาย
เดินเอาไปเพื่อนบ้านกันค่ะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เปิดบ้านรับข้าวต้มหน่อยจ้า ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะ สอดไปได้ค่ะ อ้าวเผื่อปวดท้องค่ะ
คุณค่ะ แล้วก็ต้มให้น้ำแห้งอย่าง
ข้าวต้มมันอืดแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ก็จะเดินมาถึงค่ะ เอาเองสั่นละไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายพวกเนี้ย